สวัสดีค่ะเพื่อนๆทริปนี้ก็จะเป็นทริปไปเที่ยววัดไร่ขิงนะคะที่จังหวัดนครปฐม เมื่อเดือนที่ผ่านมาสายก็ยังไม่ได้เอามาลงนะคะก็เก็บความทรงจำเอาไว้นะคะสายก็ไปหาเพื่อนหลังวัดไร่ขิงนะคะหลังจากที่ไปหาเพื่อนเสร็จสายก็จะมาทำบุญที่วัดไร่ขิงเมื่ออดีตนั้นสายก็เคยทำงานอยู่ที่นครปฐมนะคะ เมืองนครปฐมเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก มีผลไม้มีมะม่วงมีฝรั่งแล้วก็มีส้มโอของหวานก็อร่อยลูกสาวก็สวยก็จำได้และก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากๆเลยนะคะวันนี้สายก็จะไปทบทวนความทรงจำอีกครั้งหนึ่งเมื่ออดีตก็ประมาณ20ปีที่เคยอยู่ที่นี่วันนี้สายก็ได้มาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ไปดูเพื่อน
ธรรมชาติมากเลยนะคะ
กำลังหว่านข้าวด้วย
จำได้สิคะ
ไปชมนะคะสายก็จะไปหาเพื่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับมาทำบุญค่ะ
ตึม
นี่ชาวสวนแท้
โอ้แป๊บเดียวเอง
ชาวสวนแท้เลย โอ้โห ในธรรมชาติ ไปข้างนอก สบายสบาย ว่าทำไมกล้วยคุณสวยแท้
คนเอากล้วยนี้ไปด้วยเนี่ย
กล้วยอะไร
แต่ว่ามันยังไม่สุกเท่าไหร่นะ
โอ้ย
อะไรนี่นะ
จ้าจ้า ได้เลยได้เลย ระวังมันจะโดนหน้าพี่เดียวไม่ช่วยนะ
ทำอะไร
จะเอามะพร้าว
อ่ะพี่เดียวพี่เดียวหน่อยสูงกว่านิดนึง
คุณพี่เดียว มีกล้วยด้วยระวังมันจะเหวี่ยง
มันเร่งแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ไป
มะพร้าวไฟ
อุ้ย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 
โอ
โธ่
้
นู่นเก็บมาให้หมดเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอันนี้มันจะลอกกิน
อ๋อเหรอ
ไม่น่าพอขึ้น ลุกเลยอ่ะ ไม่ไหวมันเอาเยอะ เปิดเยอะโอ้ย
ที่ทำนาพ่น
ไม่ออก
แล้ว
ไป คนละครึ่งคนละครึ่ง
เสียดายกล้วยไข่เราขนไปบ้านเมื่อวานเนี่ย อยู่บ้าน
แขนหลาน
ว้าย
จะได้เก็บตังค์
ไม่เอา
ไม่เอา
เธอ
ไม่เอาผูกแขนหลาน
อะไรวะ
ผูกแขนหลานนะคะ
ขอบใจ ได้เลย
<laughs> ตกใจ
เดี๋ยวว่าได้แล้วผูกแขนสารไว้ โอเคขอบคุณมาก
ผูกแขนหลาน
ขอบคุณมาก
โอ้ยนี่
ถ้าผูกแขนหลานเอากล้วยแทน
ทำงานมาเนี่ย ทำงานมา
ทำงานอะไรทำอะไร
ไปอยู่สุรินทร์ตั้งนานเนาะ ทำงานที่ไหนทำงานไม่ได้แล้ว พ่อแม่ไม่มีใครอยู่ด้วย
ไปกล้วยทุกอย่างก็จะกล้วยหมดเลยโอ
ได้กล้วยโอ้โหตัวเอ้งเยี่ยม
ต้องไปใส่กระถางปะ
ใส่ไม่นี่ที่ระลึก
กล้วยอะไรคะ
กล้วยเล็บมือนาง
ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่นครปฐม
โอเค เล็บ
เพื่อนโชคดีเดินทางปลอดภัย
เนี่ยมีริมน้ำด้วยนะ
ไหว้พระวัดไร่ขิงก่อนนะคะ
ต้องไปออกทางด้านรอบนอก ครับขออนุโมทนาบุญที่ท่านเดินทางมาแล้วเนาะถึงแล้ว นะอย่างปลอดภัย นะใกล้ชิดเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าลอยน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในพระอุโบสถ นะรวม มาวัดไร่ขิงปลอดภัยทุกวันศุกร์นะทุกวันศุกร์ทางวัดได้จัดการล้างวัดนะทั้งรอบนอกรอบใน นะผ่านการล้างวัดด้วยหน่วยเทศบาลและสำนักงานอบต. แล้วก็มี การฉีดมีการฉีดฆ่าสำนักงานเทศบาลเมืองไร่ขิงสำนักงานอบต.ต่างๆนะในเขตอำเภอสามพรานก็จะมา
แหล่งกล้วยไม้
ทำการฉีดวัดล้างวัดภายในพระอุโบสถให้เสร็จนะแล้วก็สาม เมื่อก่อนนี้ก็คงจะเป็นวัดลาด
<laughs>
ไม้สูงกว่าแม่ย่อมแพ้ลมบน คนสูงกว่าคนมักจะแพ้ภัยตัวเอง ทะเลจะสวยก็ต้องมีคลื่น ชีวิตจะราบรื่นก็ต้องมีอุปสรรค อุปสรรคไม่มี บารมีไม่เกิด ขออนุโมทนา สาธุในบุญกุศลของท่านสาธุชน ภายในบริเวณ เขตของหลวงพ่อนะขอให้ท่านได้ หยิบมาให้ฝ่ายประชาสัมพันธ์